ในคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการทำการเลื่อนห่วงนะคะ หรือว่า Slip Stitch ในภาษาอังกฤษนะคะ ให้เรานะคะแทงเข็มลงไปในหลักที่สองนะคะ อันนี้คือโซ่หนึ่งนะคะ อันนี้คือโซ่สองค่ะ ให้เราแทงลงไปแบบนี้ค่ะ ก็จะมีสองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเกี่ยวไหมหนึ่งทีค่ะ ดึงไหมผ่านห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงไหมอีกรอบหนึ่งนะคะ ผ่านห่วงที่สองค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเรียกว่าการทำ Slip Stitch หรือว่าการเลื่อนห่วงค่ะ ลองอีกรอบนะคะ แทงเข็มนะคะลงไปในหลักนะคะ แบบนี้ก็จะได้สองห่วงค่ะ จากนั้นเกี่ยวไหมนะคะ ดึงไหมนะคะ ผ่านห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ผ่านห่วงที่สองค่ะ ลักษณะนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมนะคะ ดึงออกมา จากนั้นนะคะ ก็ดึงไหมผ่านห่วงที่สองอีกรอบหนึ่งค่ะ ผ่านห่วงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ผ่านห่วงที่สองค่ะ แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมหนึ่งครั้ง ดึงผ่านห่วงที่หนึ่ง แล้วก็ดึงผ่านห่วงที่สองได้เลยค่ะ วิธีนี้คือการทำ Slip Stitch นะคะ วิธีการทำ Slip Stitch นะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้ในการจบชิ้นงานนะคะ หรือว่าการเก็บความสวยงามนะคะ บนขอบของชิ้นงานที่เราต้องการให้ออกมาสวยนะคะ มันก็จะเรียงตัวกันเป็นโซ่ คล้ายๆโซ่แบบนี้เลยค่ะ แทงเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมหนึ่งที ดึงผ่านห่วงที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ดึงผ่านห่วงที่สองได้เลย ก็จะได้แล้วนะคะ วิธีการทำ Slip Stitch ค่ะ ติดตามชมกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ